วันนี้เราก็อยู่กันในบ้านกูเอง ใช่ฮะไม่มีที่ไหน ดีไปกว่านี้แล้ว มีแค่นี้แหละ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ดูสวนของผมนะฮะ ฝักเท้า มะพร้าว ถามว่าผมใช้มือถือรุ่นอะไรเหรอเนี่ย กูใช้ vivo โอเคงั้นเราจะไปดูกันเลย เหี้ย อืม อ๋อเฉียหลุม ดีนะฮะ นั่นคือต้นไม้ใหญ่นะฮะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอะ ชี้นิ้วปกติชี้ไม่ได้มันต้องชี้นิ้วแบบไหนโซนนั้นก็คือ โซนตากผ้านะฮะ อ่ะนี่นะวันนี้จะมาทำรีวิวสวนดีกว่าไม่เป็นไรงั้นรีวิวบ้านนั่นเลย ใช่ฮะและนี่ก็คือหมวก หมวกของโจทาโร่ดิว อืมวับ อู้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 กูไม่น่าวับเลยไอ้สัตว์กูไม่น่าวับเลย อู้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  ไอ้เหี้ย เออตรงนั้นคือโต๊ะนั่งเล่นนะฮะ ไอ้เหี้ย ความหักเหี้ยของแสง ปรับแสงหน่อย โอเคเท่านี้น่าจะพอใช้ได้แสบตาจริงๆ เชี่ย อันนี้แหละ ค่อยมองเห็นหน่อย นี่ก็คือที่นั่งเล่นนะนั่นคือคือรถนักเรียน ฮ่าอุ๊ย นี่ฮะก็คือรถ เดี๋ยวผมจะให้ดูในรถนะฮะ ไอ้หน้าหมี วับ โคตรสบาย เนี่ยก็คือในบ้าน บ้านบ้าน บ้าน
เฮ้ยมาเป่าเย็นเป่าเย็นดิ
อืม มืดจังวะ
เอาละแล้วมา
อืม เฉียดไปแล้วแม่ละกู อืม